ด้านละครกลรักสตรอเบอรี่ของผู้จัดหน่อยเคนก็ย้าย location outdoor หลบร้อนเข้ามาอยู่ในสำนักงานเย็นฉ่ำกันบ้างค่ะ โดยเซตให้เป็นบริษัทเพียงพอดีของพระเอก แต่งานนี้ความวุ่นวายจากสาวๆก็ยังตามติดไม่ยอมหยุด เมื่อพระเอกเคนรับเอาสาว Chompoo เข้ามาเป็นเลขาส่วนตัว แล้วก็มีสาวดิวอริสรา ตามติดมาส่งข้าวส่งน้ำก็เลยเกิดศึกหน้านายเล็กน้อย พอเจ็บๆคันๆ แต่งานนี้ดูแล้วยังไงยังไงสาวดิวก็ต้องแพ้ราบคาบ เพราะเจอ costume สุดเวอร์ของสาวชมเข้าไป เรียกว่าต่อให้สาวอีกกี่คน ในเรื่องก็ต้องพ่ายชิดซ้ายทั้งนั้นล่ะค่ะ
ผมหาเลขามานานแล้วในเรื่องนี้หามาเปลี่ยนมาเป็นโหลแล้วก็แบบไม่มีใครสามารถอยู่ตรงนี้ได้อะไรเงี้ยพอดีมาเจอเขาเขามาสมัครพอดีดูท่าทางแล้วคนนี้น่าจะเหมาะดูแบบว่าไม่เหมือนใครแล้วก็แปลกๆดีก็เลยลองรับเขาเข้ามาทำงาน
จริงๆทำงานอยู่บริษัท Headhunter ค่ะ แล้วก็ได้รับ
มอบหมาย
เอ่อ mission ใช่ว่าจะต้องแบบเอาตัวพระเอกเนี่ยไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งให้ได้ ซึ่งเป็นลูกค้าเราอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องแต่ว่าพระเอกเขาเป็นคนที่มีอุดมการณ์แรงกล้ามากอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องทำยังไงก็ได้ คือไม่ว่าจะสกปรกแค่ไหนให้เขาลาออกจากบริษัทนี้เพื่อที่จะไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งอะไรเงี้ย
เหมือนแบบ อ่า ก็เลยทำมาเป็นคนใกล้ตัวฝากติดตามนะครับกลรักสตรอเบอรี่นะครับก็น่าจะได้ดู ปลายปีนี้ครับ
ปลายปีเลยเหรอ
ไกลไปเหรอ
ไกลมากอะ
เอ่อประมาณ
ปลายปีนี้
นั่นแหละก่อนปลายปีนิดหน่อยครับได้ดูแน่นอนครับยังไงก็อยากให้ติดตามนะครับดูข่าวของเราไปก่อนครับ